เฮ้ย อะไรนั่น
อันนี้น้องบอลตั้งกล้องที่เริ่มเติบโต โตขึ้นมีส่วนสูงที่มากขึ้น
มีพัฒนาการที่มาก
<laughs> มีส่วนสูงที่มากขึ้น
มีทั้งด้ามจับและความสูง
เดี๋ยวหน่อยใช้บีนโดนโดนบีนเลยพี่
จะรอดูวันนั้น
ตัดออก
เห็นแค่คอ เห็นแค่คอ
เห็นเงินนี่คอขาดเลยเมื่อกี้
ยิงกันแม่นไม่เผื่อผมเลยอ่ะ
เกมเข้ามาแล้ว เกมเข้ามาแล้วอุ้ยเป็นทิป โอ้โหเลย
นี่ต้องโอ๊ต
เอ้ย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  ฟาวก่อนหรือเปล่า
อ่าฟาวก่อน
ฟาวก่อนนะฮะ
อุตส่าห์ยิงลงไป
โอ้ยสวย
เอาจริงนะเหมือนผมไปยืนแทนที่เฉยๆอะสุดท้ายบอลมันก็ตกที่พี่อยู่ดีนะพี่แอน เนี่ยพี่ก็เปลี่ยนตำแหน่ง พี่แอดบอกว่าพี่แอดทำไมพี่แอดยังต้องโดด rebound อยู่เลย
ก็ไม่ได้มันไม่มีคนไงพี่
ไม่แล้วบอลก็ตกหน้าเขาไม่ตกหน้าผมเลยให้ผม rebound
โอ้
ก็ลูกไม่ได้หน้าพี่ตลอด
ยโอ้ยสามคะแนนเว้ย สามคะแนนเฮีย
สามบุก ลูกมันเด้งไปหน้าพี่ผมจะโดดไปทำไมผมก็ไม่โดดแล้ว
จริงๆมันไม่มีรูนะแต่มันเอาความใหญ่ระเบิดรูออกมา
ใช่ให้มันมีรูเกิดขึ้น
เออ เปิดทางด้วยก้าวแรก
ก้าวแรกเปิดทางก้าวสอง นิ่งๆ
กันแน่นจังวะ ยิงแทบตาย
<laughs> เมื่อกี้
ทีมเรายิงแทบตาย
เมื่อกี้ยืนดูอยู่ปงปง rebound ได้ปง ปงปง
โป้งยิงแล้วก็โป้ง
นะครับมันชอบยิงตรงกลางใช่ไหมลูกที่มันรับผมตันออกไปสามแต้มไม่ยิงสามแต้ม
อืม ลงอีก
ลงอีก
แม่งยิงไม่เกรงใจเราเลย มันยิงลูกเดียวลงเรายิงเป็นสิบเลยยี่มันจะลง
สุด field goal ไปแล้วลงลูกหนึ่ง เนี่ยลงอีก โอ้ย โอ้โห
โอ้
ค้างตัวหงายหลังยิง
ย
ค้างทั้งวันอ่ะ
คนเดียว ถ้าเป็นบอลนี่เด้งออกมาแล้วพี่
อะไร
บาสเด้งออกมาจากหัวแล้ว
คุกกี้ก่อนคุกกี้แล้วก็ลง
ลูกง่ายๆชอบพลาดด้วยป่ะ
ใช่มันง่ายเกินไป
มันง่ายเกินไปมันไม่มีความท้าทาย
มันง่ายเกินไป
คือถ้าขึ้นธรรมดาไม่กระแทกจะไม่ลงใช่ป่ะ
มันต้องมีโมเมนตัมนิดนึง
บวกอะไรแรงแรงบวก
เออต้องมีแรงบวกนิดนึง ปึ๊บ
โอ้โห
โคตรสวยเลย
โคตรสวย
สวย
สวยมากเลยคนส่ง
แบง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  เอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้ยโดนเขมือบอีกแล้ว วันนี้ไม่ใช่วันของไส้อ่อน โอ้ย
โคตรมันโคตรมัน
ยังสู้วันนั้นไม่ได้หรอก
ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะฮะ
บาสมันมันครับกีฬามันมัน
โอ้ยไม่ยอมกันเลยนะฮะคู่นี้
เอาครับเอาครับ
ที่เหลือเล่นกันไปเลย
ถ้าถ้าทีมบุกชนะทีมที่งานยังไงเราก็เก่งกว่าทีมถ้าเราชนะ
เดี๋ยว ตรรกะนี้อาจจะใช้ได้ก็ได้นะ
อากาศนี้อีกแล้วเหรอ
แล้วทำไมเราเล่นห้าห้าเกมเราชนะเกมเดียว
โอ้ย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  ใส่ turnover ฮะใส่ turnover คุณจะรับใช่ไหม เปล่าหรือเปล่า
อย่างน้อยส่งไขว้หลังเมื่อกี้นะพอดีเลย
ไหนๆวันนี้ก็เต็มกราฟเลย
ส่งตั้งแต่ตรงนี้แล้ว
เล่นเสร็จไปกินอะไรกันไหมครับ
ส่งเสร็จคันหน้าเสร็จต่อมีแต่ร้านสเต็กเท่านั้นแหละที่จะพอได้
เพราะร้านอื่นปิดหมดแล้ว
ร้านอื่นปิดหมดแล้ว
ไหนๆวันนี้ก็เต็มกราฟแล้ว
ปึ๊บปึ๊บ ยิงแม่งเลยพี่ทำอะไรไม่ถูกยิงแม่งเลย
ชุดกดหลัง
ทุกๆคนหลัง
หุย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  ไส้อ่อนไส้อ่อนไส้อ่อนอุ้ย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  อุ้ยเออเออเออ
เก่งจังวะ
พลังใบปะเนี่ย เทรนเนอร์นะเทรนเนอร์โดนบ่นนะฮะ
ไม่เขาบอกให้ใจเย็น
ใครมาแทนไอ้อ่าน อ๋อ
ๆฮึบฮึบ ฮึบ
โอ้โห ธรรมดาเขาไม่ลงจริงนะฮะ อืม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 ใส่ไปเลย
ลูกง่ายๆไม่ลงอ่ะแต่ว่าคันน่ะลง
ง่ายไป
ชอบดูลูกยากกัน
ง่ายไป
เอาละครับมาแล้วครับ
แม่งหูยเสียดายอ้าวลืมลืมถ่าย
อ้าวลืมแฟน
อุ้ย รถถังชนกันนะฮะ
ที่อย่างนี้มันฟาวชาร์จเหรอวะ
รถถังลุงตู่มาเจอกับตู้คอนเทนเนอร์ลุงตู่นะชนกันเองฮะ
มันฟาวชาร์จอ่ะ มันน่าจะชาร์จฝ่ายลุก
ใช่ไหมเฮียใช่ไหม
เออเพราะมันจงใจเอาท่อนบนชนเข้าไปเลย
ใช่ไหม ก็เตรียมยืนก่อน
มันไม่ใช่การก้าวเข้าไปชนแต่มันคือการ เกี่ยวเข้าไปชน แล้วเก็บก็ยืนก่อนด้วย
ได้จริง
ถึงขาจะไม่สนิทสองข้างก็ไม่ได้อยู่ดี จังหวะ
อยู่ได้แล้วนะครับโอ้โหเสีย turnover เป็นว่าเล่นเลย
โอ้จังหวะนี้ยังไขว้หลังอีกสุดยอด จังหวะนี้ยังไขว้หลังเอ้ยเอ้ย pass back pass back เอ้ยเอ้ย
เอ้ยเอ้ยเอ้ย <laughs>
เอ้ยเอ้ยเอ้ย เหยียบเส้นไปแล้วครับข้ามไปแล้วครับ
นี่นี่นะ
วอโก้วอโก้ออกมาก่อนวอโก้
โอ้
บอกกลางว่าไงจังหวะเมื่อกี้อ่าบอล backcourt โอเค
backcourt ครับ backcourt ครับ
เดี๋ยวมันผ่านไปแล้วพอแล้ว
พี่เบสเตอร์พี่ขอคำอธิบายขอไม่หน่อยขอไม่หน่อย
วันนี้ยิ่งช้าๆอยู่ด้วย
แม่งต่อโอทีทำไมเสียเวลา ไอ้เหี้ยต่อไปแล้วไปโดนเขายิงสิบสองศูนย์น่าเกลียดที่ไหน
สองศูนย์เลยเหรอ
สิบสองเลยอ่ะ ยิงแม่งยิงใส่เลย
อืม
ใครเล่น
อื ม
ใครเล่น
เอ้ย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 
ใครยิงลง
พี่ต้น
อู้สวย
อุ้ย
เหี้ยอะไรก็ดี
อุ้ย
อุ้ย
จอแดนมาก
แรงบันดาลใจของแบงค์มันต้องมาจากจอแดน
จอแดนแน่นอนอ่ะ
โอบี้ไหมพี่โอ้
โอ้โห ยูโร
โอ้โหวันนี้มีแต่คนท่าสวยๆนะฮะแต่จบสกอร์ไม่ลงนี่ครับง่ายๆง่ายๆง่ายๆเปลี่ยนเปลี่ยนเราไปหาสิ่งที่น่าสนใจอื่น
อุ้ย
อ่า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  แก้ตัวได้นะฮะซาเลเลบอลแมนแบงแบงแบง
เสมอเนี่ย เออเสมอแล้วเนี่ย
มันมีสองแต้มลูกนึงใช่เหรอ สิบห้าพี่
อ่ะ สิบห้าเหรอ
ใช่
อ่าสิบห้าสิบห้าไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เดี๋ยวไปดูเดี๋ยวไปย้อนดูก็ได้พี่
ไม่เป็นไรหรอก
เดี๋ยวไปดูเดี๋ยวไปดูในคลิปนะฮะ
ไปย้อนดูกับใครไม่ได้
น่าจะ อี พี เจ็ด อี พี แปดนะฮะเนี่ย